ประเพณีสำคัญในภาคเหนือ ภาคเหนือเป็นชุมชนที่มีมาก่อนยุคสุโขทัยเป็นอาณาจักร มีความมั่นคงทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ในวิดีโอนี้ขอนำเสนอประเพณีสำคัญสำคัญในภาคเหนือนะครับ ประเพณีปอยส่างลองของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปอยส่างลองเป็นงานประเพณีบวชลูกแก้วของไทยใหญ่ เป็นการบรรพชาสามเณรให้สืบทอดพระพุทธศาสนา และเพื่อเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีความเชื่อว่าถ้าได้บวชลูกของตนเป็นสามเณรจะได้อานิสงส์แปดกัน บวชลูกคนอื่นเป็นสามเณรได้อานิสงส์สี่กัน และหากได้อุปสมบทลูกของตนเป็นพระภิกษุสงฆ์จะได้อานิสงส์สิบสองกัน และได้อุปสมบทลูกคนอื่นจะได้อานิสงส์แปดกัน และเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาแต่ดั้งเดิม ระยะเวลาระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ระยะเวลา สามถึงเจ็ด วัน โดยทั่วไปนิยมจัดงาน สาม วัน ประเพณีลูจองพาราของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลูจองพาราก็คือประเพณีบูชาปราสาทพระ คนไตหรือชาวไทยใหญ่ เชื่อว่าถ้าได้จัดทำจองพาราหรือปราสาทพระรับเสด็จพระพุทธเจ้าที่บ้านของตนเอง ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข ได้บุญกุศล และส่งผลไปถึงการประกอบอาชีพ จะได้รับผลสำเร็จตลอดทั้งปี พิธีกรรมก่อนถึงวันออกพรรษาจะเตรียมการทำจองพารา ซึ่งทำมาจากโครงไม้ไผ่ เป็นรูปทรงปราสาท ติดด้วยกระดาษสา ประดับด้วยลายเจาะกระดาษ หลากสี โคมไฟ จัดทำเข่งหรือหิ้งไว้ในที่เหมาะสม ช่วงเวลาตั้งแต่วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาตลอด เจ็ด วัน ประเพณีปอยหลวงของชาวจังหวัดเชียงราย ประเพณีปอยหลวง คืองานฉลองถาวรวัตถุหรือสิ่งก่อสร้างที่ประชาชนช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อถวายวัดและเพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณชน พิธีกรรมก่อนวันงานหนึ่งวันที่เรียกว่าวันดา วันสุกดิบ วันนี้คณะศรัทธาจะนำของมารวมกันเรียกว่าฮอมครัว และเป็นวันแรกของงานปอยหลวง จะมีการทานธงแบบต่างๆ ซึ่งเมืองเหนือเรียกว่าตุงช่อธงยาว และช่อช้าง จะนำตุงไปปักไว้บนเสาไม้ไผ่หรือไม้ซาง ตลอดแนวสองข้างทางเข้าวัด ตุงจะทำด้วยผ้าแพรหรือผ้าฝ้ายสีต่างๆอย่างสวยงาม ช่วงเวลาประเพณีปอยหลวงมักจะจัดขึ้นตั้งแต่เดือน ห้า ถึง แปด เหนือ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนพฤษภาคม งานนี้จะจัดขึ้นประมาณ สามถึงเจ็ด วัน แล้วแต่ฐานะของวัดนั้นๆ ประเพณียี่เป็งของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ยี่เป็งในภาษาคำเมืองของทางเหนือ ยี่แปลว่าสอง และคำว่าเป็งหมายถึงเพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นหมายถึงประเพณีพระจันทร์เต็มดวงในเดือนสอง ยี่เป็งเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนล้านนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลหรือวันเพ็ญเดือนยี่ของชาวล้านนา ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองของภาคกลางอันเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวอากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาอย่างหนึ่งนอกจากการลอยกระทงในแม่น้ำก็คือการจุดประทีปโคมลอยขึ้นไปสว่างไสวบนท้องฟ้าโดยมีคติความเชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์หรือบ้างก็มีความเชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ให้เกิดความเป็นมงคลแก่ชีวิตประเพณียี่เป็งจะเริ่มตั้งแต่วันขึ้นสิบสามค่ำซึ่งถือว่าเป็นวันดาหรือวันจ่ายของเตรียมไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัดครั้นถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำพ่ออุ้ยแม่อุ้ยและผู้มีศรัทธาก็จะพากันไปถือศีลฟังธรรมและทำบุญเลี้ยงพระ ประเพณีบูชาเสาอินทขิลของชาวจังหวัดเชียงใหม่ประเพณีบูชาเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองซึ่งชาวเชียงใหม่เชื่อว่าเป็นเสาหลักที่สร้างความมั่นคงการอยู่ดีมีสุขให้คนเชียงใหม่อินทขิลหรือเรียกว่าเสาหลักเมืองเชียงใหม่ชาวเชียงใหม่ทราบดีว่าทุกๆปีจะต้องมีประเพณีสักการะบูชาเสาอินทขิลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้แก่ชาวบ้านชาวเมืองรวมทั้งผู้ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรโดยการเพาะปลูกโดยงานดังกล่าวได้อัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหาอันเป็นพระพุทธรูปที่บันดาลให้ฝนตกมาเป็นประธานในขบวนแห่และมีการสวดคาถาอินทขิลของหมู่สงฆ์ด้วยชาวเชียงใหม่จะทำพิธีบูชาอินทขิลในตอนปลายเดือนแปดต่อด้วยเดือนเก้า ประเพณีขันข้าวของชาวจังหวัดลำปางประเพณีทานขันข้าวคือประเพณีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนไปแล้วเป็นวัฒนธรรมที่แสดงถึงความกตัญญูอีกแบบหนึ่งของชาวไทยโดยนำสำรับกับข้าวไปถวายวัดในวันเทศกาลสำคัญช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์เข้าพรรษาและออกพรรษาหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลในโอกาสอื่นๆประเพณีเลี้ยงผีของชาวจังหวัดลำปางการเลี้ยงผีหมายถึงการจัดอาหารคาวหวานไปเซ่นสังเวยดวงวิญญาณผู้ตายณหิ้งผีปู่ย่าหรือหอผีชาวล้านนาถือว่าเมื่อปู่ย่าตายายไปตายวิญญาณจะวนเวียนมารักษาลูกหลานดังนั้นภายในบ้านของชาวล้านนาจึงจัดทำหิ้งผีปู่ย่าไว้ทุกบ้านโดยจัดตั้งไว้ที่สูงนิยมจัดตั้งไว้บนหัวนอนของบ้านสูงจากพื้นกระดานราวสองเมตรหิ้งผีปู่ย่านี้ถือว่าเป็นของสูงเด็กๆจะไปเล่นไม่ได้ผู้อาวุโสหรือพ่อแม่เท่านั้นที่จะเกี่ยวข้องกับหิ้งปู่ย่าได้นอกจากนี้ชาวชนบทล้านนาบางแห่งเชื่อว่าปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วหลายคนและเป็นญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกันน่าจะอยู่ร่วมกันได้จึงคิดสร้างหอผีขึ้นเพื่อให้ผีอยู่ร่วมกันพิธีกรรมการเลี้ยงผีมีอยู่ด้วยกันสองอย่างคือ หนึ่ง เลี้ยงผีปู่ย่าทำในวันพญาวันหรือวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่สิบห้าเมษายนของทุกปี พิธีกรรมที่สองเลี้ยงผีหอนิยมทำกันในระหว่างเดือนสี่เดือนหกและเดือนเจ็ด ประเพณีอุ้มพระดำน้ำของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์มีความเชื่อบอกเล่าขานผ่านเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เมื่อการเวลาล่วงผ่านมากว่า สี่ร้อย ปีครั้งที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้ทรงมอบองค์พระพุทธมหาธรรมราชาให้แก่พ่อขุนผาเมืองเมื่อคราวอภิเษกสมรสกับพระนางสิงขรมหาเทวีแต่หลังจากพ่อขุนผาเมืองร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวแต่หลังจากพ่อขุนผาเมืองร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวปลดแอกโดยไม่ขึ้นต่อขอมทำให้พระนางสิงขรมหาเทวีแค้นเคืองเผาเมืองและกระโดดแม่น้ำป่าสักฆ่าตัวตายบรรดาชาวเมืองและขุนนางร่วมกันอัญเชิญองค์พระลงแพลอยไปตามแม่น้ำป่าสักแต่ด้วยสายน้ำที่เชี่ยวกรากแพที่อัญเชิญองค์พระถูกกลืนไปตามกระแสน้ำจนกระทั่งเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นเมื่อกลุ่มชาวประมงที่หาปลาในแม่น้ำป่าสักบริเวณวังแม่ขามแฟบซึ่งตลอดทั้งวันไม่สามารถหาปลาได้เลยกลับพบเจอเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้นแม่น้ำป่าสักที่ไหลเชี่ยวกรากเริ่มหยุดนิ่งเกิดเป็นกระแสน้ำผุดคล้ายสีเลือดดันองค์พระพุทธรูปลอยขึ้นมาจนชาวประมงต่างอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิและเมื่อถึงวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของปีถัดมาองค์พระกลับมาปรากฏลอยอยู่ที่บริเวณวังมะขามแฟบอีกครั้งด้วยเหตุนี้จึงมีประเพณีอุ้มพระดำน้ำปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ประเพณีนบพระเล่นเพลงของชาวจังหวัดกำแพงเพชรประเพณีนบพระเล่นเพลงเป็นประเพณีที่สืบทอดมาจากสุโขทัยซึ่งได้กล่าวถึงว่าในสมัยพญาลิไทยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากลังกามาบรรจุไว้ที่องค์พระเจดีย์วัดบรมธาตุตำบลนครชุมดังนั้นจึงได้มีการจัดขบวนของเจ้าผู้ครองนครไปนมัสการพระบรมธาตุชาวจังหวัดกำแพงเพชรได้ฟื้นฟูประเพณีนบพระเล่นเพลงขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการจัดขบวนแห่พยุหยาตราจำลองไปนบพระและเวียนเทียนพระบรมธาตุเจดีย์และได้มีการแสดงการละเล่นเล่นเพลงกันเป็นที่เอิกเกริกรวมทั้งจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงถึงประวัติความเป็นมารวมทั้งจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงถึงประวัติความเป็นมาของการตั้งบ้านแปลงเมืองนอกจากนี้ยังได้มีการออกร้านแสดงสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นช่วงเวลาวันเพ็ญเดือนสามประมาณเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมของทุกปี ประเพณีนมัสการพระธาตุช่อแฮของชาวจังหวัดแพร่พระธาตุช่อแฮเป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งของจังหวัดแพร่ตั้งอยู่บนเนินเขาโกศิยทัชชักตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่เป็นที่บรรจุเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งมีปรากฏอยู่ในตำนานมีงานนมัสการเป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้ในระหว่างขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสี่ค่ำจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดขึ้นไปนมัสการพระธาตุทั้งกลางวันและกลางคืนมีการทำบุญซื้อดอกไม้ธูปเทียนไหว้องค์พระธาตุและไหว้พระเจ้าทันใจ เสี่ยงเซียมซีในวันรุ่งเช้าวันขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานต่างร่วมใจกันนำอาหารไปทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บริเวณลานพระธาตุตอนสายๆกลุ่มผู้คนที่มาทำบุญตักบาตรบางส่วนอาจเดินทางไปที่พระธาตุดอยเล้งเพื่อไปกราบไหว้บูชาพระธาตุและชมทัศนียภาพบ้านเมืองที่เรียงรายสวยงามตอนกลางคืนประชาชนจะไปร่วมงานเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุและวิหารในระหว่างการจัดงานก็จะมีมหรสพสมโภชทุกคืนช่วงเวลาที่จัดงานระหว่างวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหกเหนือหรือว่าเดือนสี่ใต้ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกรวมห้าวันห้าคืน ประเพณีกินสลากของชาวจังหวัดแพร่กินฉลากเป็นประเพณีการทำบุญกินทานไปหาญาติผู้ล่วงลับโดยการถวายก๊วยฉลากผ่านผู้ทรงศีลและเป็นการทำบุญเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการแสดงออกถึงความเสียสละและความสามัคคีของคนในชุมชนเมื่อกำหนดวันกินฉลากแล้วจะบอกบุญไปยังหัววัดต่างๆที่ใกล้เคียงและชาวบ้านมาร่วมงานบุญบางคนขายข้าวขายผลิตผลทางการเกษตรจัดเตรียมตัดเสื้อผ้าใหม่ซื้อข้าวใหม่เอาไม้ไผ่มาจักเป็นตอกสารก๊วยฉลากในวันก่อนวันงานเรียกว่าวันดาฉลากจะมีการทำขนมข้าวปลาอาหารเป็นห่อๆผลไม้สำหรับบรรจุลงในก๋วยฉลากประเพณีทำบุญกินฉลากเป็นการทำบุญที่ก่อให้เกิดผลทางจิตใจในระดับสูงแสดงถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการหาอุบายที่จะฝึกคนให้รู้จักการให้โดยไม่มีสิ่งแอบแฝงเพราะการเตรียมก๋วยฉลากเจ้าของจะไม่ทราบว่าก๋วยฉลากนี้จะถวายพระรูปใดจึงเป็นการทำบุญทำทานที่บริสุทธิ์ใจอย่างยิ่งจึงเป็นประเพณีที่ควรอนุรักษ์และปฏิบัติสืบทอดต่อไปช่วงเวลาจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงกันยายนของทุกปี ประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยของชาวจังหวัดลำพูนประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยจัดขึ้นทุกปีเพราะถือว่าพระธาตุหริภุญชัยเป็นพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญหนึ่งในแปดพระธาตุเจดีย์ของประเทศไทยน้ำที่จะนำมาสรงองค์พระธาตุนั้นเป็นน้ำสรงพระราชทานน้ำทิพย์จากดอยข้าวหม้อและน้ำสรงของประชาชนวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสักการะพระบรมธาตุซึ่งเป็นปูชนียสถานอันเก่าแก่และนับเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลำพูนและชาวพุทธทั่วไปและเพื่อสักการะพระบรมอัฐิธาตุของสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นการบูชาเสาหลักเมืองเพราะชาวลำพูนถือว่าเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยเป็นเสาหลักเมืองเมื่อสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยจึงได้ทำบุญเสาหลักเมืองลำพูนด้วยช่วงเวลาจัดงานจัดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเดือนแปดเหนือชาวบ้านเรียกว่าประเพณีแปดเป็ง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการเรียนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องประเพณีที่สำคัญในภาคเหนือ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ในสัปดาห์หน้า teacher จะมีประเพณีในภาคไหนมาให้นักเรียนได้ชมกันอีก รอติดตามชมกันได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ